สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมทนายสมาร์ทครับ คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าเวลาที่เรากระทำความผิดอาญาในครั้งแรก โดยอาจจะไม่มีเจตนาที่จะกระทำความผิด หรือกระทำความผิดไปโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็ตามแต่ กรณีที่มันเป็นความผิดเล็กน้อยมิได้เป็นความผิดขั้นร้ายแรงศาลสามารถใช้ดุลพินิจที่จะสั่งให้รอลงอาญาได้นะครับ นั่นหมายถึงว่าศาลพิพากษาโทษจำคุก แต่ว่าคุณไม่ใช่เป็นผู้มีความประพฤติไม่ดี มีโอกาสที่จะแก้ไขกับตัวได้ศาลก็ย่อมจะให้โอกาสคุณได้แก้ไขปรับปรุงตัวเองได้เช่นกัน ซึ่งหลักเกณฑ์ในการรอลงอาญานั้น ในประมวลกฎหมายอาญาได้กำหนดหลักเกณฑ์เอาไว้ว่า ถ้ามีการกระทำความผิดอาญาเกิดขึ้น และโทษจำคุกที่ศาลจะลงนั้นไม่เกิน 5 ปี ถ้าปรากฏว่าประการแรกไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน หรือเคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน แต่เป็นโทษสำหรับความผิดที่กระทำโดยประมาท หรือความผิดละหุโทษ หรือเป็นโทษที่จำคุกไม่เกิน 6 เดือน หรือกรณีที่ 3 เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อน แต่พ้นโทษจำคุกมาแล้วเกินกว่า 5 ปี และโทษครั้งหลังนั้นเป็นความผิดที่กระทำโดยประมาท นี่คือหลักเกณฑ์ของกฎหมาย ถ้าเข้าหลักเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งที่กล่าวมา 1 ใน 3 นี้ ก็มีโอกาสที่ศาลจะรอลงอาญาได้ โดยศาลจะต้องพิจารณาหลักเกณฑ์จากสิ่งที่เป็นตัวของคุณเองก็คือศาลจะคำนึงถึงอายุประวัติความประพฤติ สติปัญญาการศึกษาอบรม สุขภาพภาวะแห่งจิตนิสัยอาชีพ สิ่งแวดล้อมต่างๆ ซึ่งเอามาประมวลด้วยกันแล้ว ถ้าเห็นว่าคุณมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นคนดีได้ศาลก็จะให้โอกาสคุณโดยการรอลงอาญา เช่น คดีนี้ศาลลงโทษจำคุก 2 ปี แต่เห็นว่าคุณมีโอกาสจะกลับตัวได้ ให้รอลงอาญาไว้ภายในระยะเวลาที่กำหนด ถ้าเกิดว่าหลังจากนั้นแล้วคุณมิได้กระทำความผิดอีก เมื่อพ้นกำหนดที่ศาลกำหนดเอาไว้ ถือว่าความผิดนั้นจบสิ้นไปแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าในระยะเวลาที่ศาลกำหนดไว้นั้น คุณได้กระทำความผิดภายหลังเพิ่มขึ้นมาอีก ศาลก็มีโอกาสที่จะนำโทษที่รอไว้มาบวกกับโทษใหม่ได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะได้รับการรอการลงโทษหรือไม่ก็อยู่ที่ว่าตัวคุณได้ประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร ทีนี้ในส่วนของการรอลงอาญานั้น บางคดีศาลก็อาจจะให้คุณได้ไปรายงานตัว มีการคุมประพฤติ ซึ่งตรงนี้จะอยู่ในดุลพินิจของศาล อันนี้ตอบไม่ได้ ก็รู้แล้วแต่ว่าคุณนั้นได้ปฏิบัติตัวมาอย่างไรในอดีตที่ผ่านมา ตรงนั้นแหละจะเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมคุณ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนดีมาตลอดก็มีโอกาสที่ศาลจะเมตตาคุณให้รอลงอาญาได้ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ